สวัสดีครับผมกล้าทีเคนะครับมาเจอกันเหมือนเดิมครับกับส่องไกลส่องไกลสตอรี่ครับแล้วก็ทีเด็ดส่องไกลนะครับวันนี้วันอาทิตย์ที่2กรกฎาคมครับมาอัปเดตกันในช่วงเย็นแบบนี้เหมือนเดิมนะครับคลิปก็จะลงประมาณค่ำๆหน่อยก็จะได้ติดตามได้ข้ามวันแล้วก็เดี๋ยวมาอัปเดตต่อกันพรุ่งนี้นะครับซึ่งวันนี้ครับมีนี่ผมใส่เสื้อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในปีที่ผ่านมาก็ ยังไม่มีปัญญาซื้อตัวใหม่ครับฝากซื้อถ้าเกิดใครๆที่ติดตามแล้วมีใจ รัก ทางช่องทาง channel เราก็ฝากส่งมาให้ด้วยครับ ไซส์ M ฮะนะครับล้อเล่นฮะก็โอเคก็มีเรื่องราวของแมนยูมาฝากกัน2เรื่องนะครับแล้วก็มีของ ลิเวอร์พูลเขานิดหน่อยนะครับก็เมื่อวานนี้พูดถึงโดมินิกโซบอสไลไปแล้วครับวันนี้พูดถึงลิเวอร์พูลอีกนิดนึงเพราะว่ามีกระแสข่าวลือมามากมายว่าตอนนี้กำลังหากองกลางคนนึงครับแล้วก็อยากได้สไตล์แบบที่แตกต่างจาก2คนที่ได้มาก่อนหน้านี้ทั้งอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์แล้วก็โดมินิกโซบอสไลก็คืออยากได้ มิดฟิลด์เชิงรับหน่อยนะครับซึ่งก็มีข่าวคราวว่าสนใจอยู่หลายคนแล้วก็อยากได้เพิ่มตำแหน่งมิดฟิลด์ที่สามารถ adapt ได้ทั้งหมด3ตำแหน่งตามสไตล์การทำทีมของคล็อปเขาก็ได้เป็นตัวเคฟเฟน ตูรามนะครับอีกหนึ่งทายาทที่เราคุ้นเคยเป็นอย่างดี กับตำนาน ของฝรั่งเศสเขานะครับหลายคนก็คงรู้จักกันดี ทางด้านของเดดิยองตูรามนะครับก็แต่ในข่าวกระแสข่าวเนี่ยมันมีมามากมายแหละครับกับตัวเขาซึ่งก็มีหลายทีมที่ให้ความสนใจลิเวอร์พูลเนี่ยใช้เม็ดเงินไปเป็นเงินปอนด์ก็เกือบ100 ล้านปอนด์แล้วครับดึงมาทั้งอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ก็ประมาณ30 กว่าแล้วก็ตัวโซบอสไลน์เนี่ยเป็นเงินปอนด์ประมาณ60ซึ่งก็ถือว่าทุ่มเยอะเหมือนกันกับตำแหน่งกองกลางเพียงอย่างเดียวก็อย่างที่บอกไปว่ากองกลางหายไปหลายคนครับหายไป 3-4 คนก็จำเป็นต้องเติมหน่อยที่มีเหลืออยู่ก็เพียงแค่พวกแก๊งเคอร์ติสโจนฮาวิเอเลตอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่เพียงพอละก็ต้องใช้ผู้เล่น แกนหลักจากลีกต่างแดนมาฝากกันบ้างซึ่งก็ถือว่าน่าสนใจกับการดึงเคฟเฟนตูรามเข้ามาถ้าเกิดว่าเม็ดเงินเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเคฟเฟนตูรามจะมูลค่าสูงขนาดไหนแต่ผมเชื่อว่าถ้าลิเวอร์พูลได้ผู้เล่นแดนกลางเข้ามาอีกหนึ่งคนเนี่ยแล้วแบบเป็นตัวระดับ top ๆหน่อยน่าจะมีโอกาสสู้กับทีม big name อย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้นะครับทีมนี้ว่ากันทีหลังว่าสู้ได้ไหมเพราะว่าที่ผ่านมาก็อัดมา7เม็ดแล้ว <laughs> แฟนๆแมนยูคงเจ็บใจโดน7-0นะครับก็นั่นคือลิเวอร์พูลครับมาที่แมนยูดีกว่าครับมีเรื่องของ2ประเด็นครับตำแหน่งหนึ่งคือผู้รักษาประตูอีกตำแหน่งหนึ่งก็เป็นกองกลางครับเริ่มที่กองกลางก่อนแล้วกันครับได้เมสันเมาส์มาเรียบร้อยครับก็น่าจะมาเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่สามารถหมุนเวียนสับเปลี่ยนได้เคยมองว่าเมาส์จะเป็นริมเส้นแต่เหมือนกระแสข่าวเทไปว่าเมาส์จะมาเป็นกองกลางตัวกลางซึ่งก็ นึกภาพไม่ค่อยออกว่าถ้าเกิดยืนตรงกลางเนี่ยจะยืนคู่ไหนยืนคู่คาเซมิโร่ไหมหรือว่าจะขยับเป็น 4-1-4-1 แล้วเอาเมาส์ขึ้นไปคู่กับทางบรูโน่ไปเลยอันนี้ผม เหนือการคาดเดาครับแต่ก็เชื่อว่าเมาส์จะเป็นประโยชน์กับแมนยูแน่นอนแต่พอได้กองกลางเพิ่มมาหนึ่งคนตอนนี้สัดส่วนกองกลางทีมค่อนข้างเยอะก็มี กระแสข่าวออกมามากมายว่าจำเป็นจะต้องปล่อยกองกลางบางส่วนออกไปครับคนที่มีข่าวคราวได้รับความสนใจจากทีมอื่นๆก็มีเฟร็ดเนี่ยตกเป็นข่าวกับทางสโมสรฟูแล่มนะครับเฟร็ดในวัย30ปีเนี่ย ก็ต้องบอกก่อนว่าถ้าเกิดเฟร็ดไปเล่นฟูแล่มเนี่ยน่าจะยึดตัวจริงสบายเลยเพราะกองกลางของฟูแล่มยังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่ก็ฟูแล่มนะครับมีกระแสข่าวว่าจะดึงกองกลางมาหลายคนมีชื่อของเจมส์ พราวส์ที่มาจากเซาท์แฮมป์ตันด้วยก็ถ้าเกิดว่าได้2คนนี้ผมเชื่อว่ากองกลางฟูแล่มจะแกร่งขึ้นแน่นอนนะครับโดยเฟร็ดเนี่ยก็ ถ้าเกิดไปร่วมทีมนะจะมีนักเตะบราซิลในทีมอยู่ 2-3 คนก็น่าจะเป็นการตอบโจทย์ด้วยถ้าเกิดแมนยูปล่อยเฟร็ดจริงนะครับก็มีอีก2คนที่อาจจะถูกปล่อยเหมือนกันคนแรกนี่คือไม่น่าอยู่ยาวแล้วคือดอนนี่ฟันเดอร์เบกนะครับขอให้หายเจ็บไปไวแล้วก็กลับมาหาสโมสรใหม่ดีกว่าฟันเดอร์เบกเนี่ยเคยไปอยู่กับเอเวอร์ตันมาแล้วครับแล้วก็เล่นดีซะด้วยดูแล้วน่าจะถูกโฉลกกับทีมที่เป็นทีมเล็กๆนะครับก็ดูแล้วอย่างนี้ผมว่าฟันเดอร์เบกน่าจะถูกปล่อยออกแบบขาดทุนนะครับดึงมาเยอะหน่อยก็ต้องปล่อยออกไปได้เท่าไหร่ก็ยังดีก็เป็นหนึ่งใน2ผู้เล่นที่ถูกตีเป้าแล้วว่าน่าจะถูกปล่อยนั่นคือเฟร็ดกับดอนนี่ฟันเดอร์เบกอีกคนนึงครับที่มีข่าวมาเหมือนกันนั่นคือสกอตแม็กโทมิเนในรายของแม็กทอมเนี่ยถามว่า เอริกเทนฮากใช้ไหมเขาใช้นะครับแต่เป็นการใช้ในการที่กองกลางในทีมไม่ค่อยมีให้เลือกเยอะซึ่งตำแหน่งตัวตายตัวแทนของคาเซมิโร่ถ้าเกิดนับนิ้วเนี่ยก็คงจะเป็นเฟร็ดขออภัยเป็นทางแม็กทอมคนเดียวที่เล่นตำแหน่งเกมรับได้ด้วยก็เลยทำให้เทนฮากเนี่ยอาจจะชั่งจิตชั่งใจหน่อยว่าเฮ้ยเก็บแม็กทอมไว้แทนที่คาเซมิโร่เวลาโดนแบนไหมเพราะว่าสถิติการโดนใบเหลืองของคาเซมิโร่ค่อนข้างเยอะในปีที่ผ่านมาอาจจะมีผลต่อการสะสมใบเหลืองหรือว่าอาจจะมีโทษใบแดงโดยตรงด้วยเพราะว่าเคยโดน2ทีด้วยคือคาเซมิโร่โคตรโชคร้ายเลยโดนใบแดงเยอะกว่านักเตะบางคนที่เล่นแมนยูมากว่า10ปี <laughs> ก็มีนะครับ ก็งานนี้ครับ3ผู้เล่นนี้เป็นผู้เล่นที่อยู่ในข่ายว่าอาจจะโดนปล่อยตัวออกต้องดูว่าจะปล่อยได้กี่คนและจะดึงเงินกลับมาคืนได้ เท่าทุนที่เสียไป60ล้านปอนด์จากเมสันเมาท์หรือเปล่านะครับอ่ะ ประมาณนี้อีกเรื่องนึงครับเป็นเรื่องของ เดวิดเดเกอาครับเพราะว่าเขาเพิ่งแต่งงานเพิ่งมีภาพวิวากันไปกับแฟนสาวสุดสวยเลยนะครับซึ่งตัวเขาเนี่ยก็มีทายาทมาก่อนแล้ว1คนนะครับซึ่งตัวลูกสาวเขาเองก็ น่าจะ happy แหละกับการใช้ชีวิตในลอนดอนในอังกฤษในแมนเชสเตอร์อะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะทำให้การคิดการย้ายเนี่ยมันเกิดขึ้นยากหน่อยแต่มีข่าวคราวครับว่าทีมที่ให้ความสนใจเป็นสโมสรในลีกซาอุดิอาระเบียนั่นคืออัลนาเซอร์ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะครับอัลนาเซอร์นะครับก็อัลนาเซอร์เนี่ยสนใจจะเอาประตูไปร่วมทีมซึ่งเอาเม็ดเงินค่าเหนื่อยต่อเดือนมาล่อซึ่ง <laughs> ก็อาจจะไม่ได้ให้เยอะเท่ากับทาง ถ้าตัวเดิมที่เขาได้ 375,000 ปอนด์อาจจะเป็นหลักๆประมาณเกือบๆ 300,000 แต่ก็เรียกได้ว่าล่อตาล่อใจไม่น้อยครับข่าวของแมนยูหนักไปทางการดึงตัวอังเดรโอนาน่ามาทำให้เดกอาเนี่ยอาจจะ มีการมองแล้วว่าจะไม่ไปต่อแต่ก็มีกระแสข่าวสื่อดังบอกได้ว่าตอนนี้เดกอาคุยเรื่องของการต่อสัญญาใหม่ไว้แล้วแต่ยังไม่ได้เขียนว่าค่าเหนื่อยจะลงมาดั้มเหลือเท่าไหร่ก็ต้องดูว่าสุดท้ายแมนยูจะให้เท่าไหร่นะครับแต่ผมเชื่อว่าลึกๆครับแฟนๆแมนยูเองที่โอเค อาจจะอยากเห็นการบิวอัพจาก ประตูขึ้นมาแล้วไม่เคยได้เห็นจากเดกอาเลยอาจจะได้เห็นมากขึ้นถ้าเกิดว่าเดกอายอมแล้วก็ฝึกซ้อมเรื่องของการใช้เท้ามากขึ้นหรือว่าอีกส่วนหนึ่งอาจจะมองว่าเฮ้ยย้ายไปเถอะถ้าได้โอนาน่ามาเนี่ยเกมใช้เท้าเฟี้ยวเลยแต่ก็อย่าลืมว่าโอนาน่าเนี่ยก็มีความผิดพลาดเกิดขึ้นเหมือนกันตอนเล่นในลีกกับเกาโชเซเรียอาที่ก็ต้องบอกว่าเกมรับเนี่ยก็มีปั้นเหมือนกันทำให้เขาเนี่ยออกงานออกแรงหนักหน่อยก็ ลองเทียบเคียงว่าถ้าเกิดต้องซื้อโอนาน่าจริง45ล้านปอนด์จริงเนี่ย คุ้มไหมกับการเซฟ ชิบหายเลยของเดกอาที่เขาเซฟเมื่อปีที่ผ่านมาถ้าเกิดไม่เซฟผมว่าน่าจะแพ้มากกว่านี้น่าจะเสียประตูมากกว่านี้เยอะแน่ๆนะครับอ่ะ ส่วนตัวผมเชียร์ให้อยู่ต่อครับก็อยู่เป็นตำนานดีกว่าอยู่มา10ปีแล้วพร้อมมี testimonial แล้วก็อยู่ไปเถอะนะครับอีกแค่ 3-4 ปีก็อาจจะอายุอานามเยอะแล้วตอนนี้30ต้นๆน่ะเนาะก็ยังเล่นได้อีกนานแหละแต่ก็ไม่รู้ว่าจะอยู่ได้นานขนาดไหนนะครับอ่ะประมาณนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยว พรุ่งนี้อัปเดตเพิ่มแน่นอนครับเพราะว่าวันอาทิตย์เนี่ยมักจะมีข่าว อัปเดตมาเยอะเลยเดี๋ยววันจันทร์ก็มาว่ากันไปก็ฝากติดตามเหมือนเดิมครับยังไงก็อย่าลืมนะครับว่าขั้นใด มีทุนทรัพย์เหลือก็จัดเสื้อแมนยูชุดใหม่ มาให้หน่อยนะฮะ เป็น replica ก็ได้ครับ 2,000 กว่าบาทเองฮะจัดมาไซส์ M ให้ผมนะฮะ <laughs> สกรีนหลังว่าเมาส์ก็ได้ครับแล้วก็ใส่เบอร์7ไปเลยไม่รู้ว่าเมาส์มันใส่เบอร์อะไรเอาเบอร์7ก่อนจริงไม่เกี่ยวหรอกนะครับก็หาไปเรื่อยครับโอเคประมาณนี้ครับผมสวัสดีครับ